LSM หนึ่งหกแปด ครับ สมาชิกใหม่รับสิทธิ์ฟังมวยหูฟรีนะครับ กดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แอท หนึ่งหกแปด ที เอช เอ ไอ กดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ นะครับ สมาชิกใหม่รับโบนัสพิเศษ ฟังมวยหูฟรีครับ มีครบเดี่ยวสเต็ปยกต่อยกนะครับ สมัครแอดไลน์ครับ แอท หนึ่งหกแปด ไทย หรือว่าดูลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
โอ้โดนศอก พยายามขยับคาง จริงๆต้องมีน้ำแข็งประกอบสักหน่อยเพราะว่าน่าจะโดนที่กลาง
พี่เลี้ยงมาเห็นเลยถ้าชนะในลุมกันเต็มที่แต่ถ้าแพ้หายหัวไปหมดเลย
เออ
เป็นไงบ้างหมอน้องเป็นอาการเป็นไงบ้างครับ
ฟื้นละ
ฟื้นแล้วเนาะ
ฟื้นละ
ก็โดนปกติปะ
ก็ไม่ถือว่าหนัก <laughs> ถ้าหนักกว่านั้นก้านคอเดี๋ยวนี้แบบ
แต่ว่าก็น่าจะ น่าจะมึน น่าจะมึนมาสมควร
เหมือน
สองแดงบวกพอดี
โดนสอบ ค่อยๆจะไปบอกเขาเต็มที่ นะไปดูพี่เลี้ยงมันอยู่ไหน ไปดูพี่เลี้ยงมาหน่อย
เดี๋ยวรอให้น้องเขาพักผ่อนก่อนนะฮะพักผ่อนนะเพราะว่าน้องก็ยังมึนๆอยู่นะ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีเพื่อนๆครับเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้ครับเข้ามาพูดคุยกันครับ
ไป ดูผู้ชนะหน่อยนะแชมป์นะแชมป์แชมป์
หลังเกมของคู่ที่สองครับ
อาปาก
อ่า
หุบปากโอเค ไหวยัง เดินดิเดินไหมยืน
ลองยืดดู
เดินได้ยืนไหวไหม ให้ยืนก่อน
ถ้ายืนได้โอเค
เอานั่งเอานั่งก่อนดีกว่าเราพี่เลี้ยงมาพี่เลี้ยงมาพี่เลี้ยงมาเลี้ยงมามาจับเอาเอาน้ำแข็งมา
นั่งก่อน
สีโอปอหายหมดเลยสีโอปอ
น้ำแข็งมา มาแกะน้องไปน้องน้ำเนี่ย
ถ้าชนะในลุมล้อมมาเต็มที่เลย
ธรรมดาโอ้ยเสียดายเสียดาย
เอาน้ำแข็งมาน้ำแข็งมา
แต่ว่าราคามันบีบให้ต้องเดินด้วยเนาะ
ใช่ใช่เพราะโดนเขา
ราคาบีบให้ต้องเดินบีบให้ต้องแลกด้วย มันโดนบริเวณไหนนะครับหมอ
โดนคางตัวแรกโดนศอกนี่ก่อนแล้วก็โดนคางงัดขึ้นมา
ไอ้ศอกสองข้างบนน่าจะก่อนเนาะแล้วก็มาโดนคาง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มาโดนโดนคางตรงนี้ จังหวะจะเข้าไปงัดกับเขาเลย เออเขางัดศอกขึ้นมาก่อน มาเอาน้ำแข็งมา เออเลย
ก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้นะครับยินดีกับคนชนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับคนดูก็มีน้ำใจเป็นนักกีฬาด้วยครับ นี่เลยครับไม่ไม่มีใครอยากโดนนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูผู้ชนะกันบ้างครับ